สวัสดีค่ะ
วันนี้ไง
นี่ เป็นไง นี่เป็นไงเป็นไง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่
โอ้วัน
เพิ่งโช
ะ
นี้สวยมา
ว์เสร็จสด
ก
เออ
วันนี้มาโชว์มาโชว์อะไรลูก
เออเพิ่งโชว์เสร็จสุด
วัน วันนี้มาโชว์คิดดีไม่ได้เลยค่ะ
ยังไงสิท่าคิดดีไม่ได้
คิดดีไม่ได้เลย
เออ ซึ่งตอนนี้ก็คือกระแสดีมาก
ใช่ค่ะ ก็ จะสี่ล้านแล้วค่ะ
โอ้
ใช่
พอเราเราได้เห็นเพลงเรามีคนเอาไปแบบทำ challenge ต่างๆรู้สึกไงบ้าง
หนูรู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบดีใจที่เพลงนี้มันถูกจริตหลายๆคน ใช่ค่ะ
เพราะว่าหน่อยอยู่ว่าเอ๊ะจะถูกใจไหมอะไรอย่างเงี้ย
มันเหมือนตอนทำมันไม่ได้คาดหวังมากกว่า เพราะเราก็รู้สึกว่าแบบอยากทำเพลงที่ที่แบบเข้าถึงคนแล้วเหมือนแบบ re ตัวตนด้วย re character มันก็จะมีความแบบซนขึ้นเซ็กซี่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบกังวลว่าตอนแรกกลัวคนจะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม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  แต่พอ feedback มันกลับมา
ก็ดีค่ะ
เปลี่ยนไหม
แบบทุกคนดูชอบตัวตนหนูอันนี้ค่ะ ก็เลยจะเป็นแบบนี้ต่อไป
แปลว่าจริงๆเบนก็ห่วงเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าเราแบบปรับมาเซ็กซี่ขึ้นคนอาจจะแบบ อาจจะไม่เข้าใจว่าเรามีมุมแบบนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเหมือนเหมือนด้วยความที่พอมันเซ็กซี่อะเนาะมันก็จะมีความรู้สึกบางอย่างที่แบบหนูก็จะพยายามเบรกไม่ให้มันเซ็กซี่แบบมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบยังมีความแบบขี้เล่นความซนอยู่ในเพลงอยู่ค่ะ
อืมเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าสวยขึ้น
อ่า
หรือว่าเป็นเป็นเพราะโสดหรือเปล่าเขาโสดหรือเปล่านะ
ยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะทำไมถึงสวยขึ้นล่ะ
ก็ มันก็นิดนึงค่ะ
นิดนึงคืออะไรนิดนึงคืออะไร
<laughs> ไม่หนูก็แบบคือมันก็จะแบบมีออร่าออร่าความโสดบ้าง
อ่
มันต้องอย่างนี้
คือมันแบบพอโสดมันก็มีออร่าออกมาอ่า
า แล้วออร่ามันมีคนแบบเออดูดดึงดูดยังไงบ้าง
เข้ามาเออเรามีหนุ่มๆเขามาเจอบ้างหรือยังล่ะออร่าเราเนี่ย
ยังค่ะยังไม่มีค่ะไม่มีไม่มีเลยค่ะหนูไม่มีใครมาจีบเลยค่ะ
เราไม่มองหรือเปล่าเราไม่มองหรือเปล่า
จริงเหรอ
ยังค่ะโฟกัสเรื่องงานก่อนค่ะ
เออโฟกัสเรื่องงาน
จริงเหรอเพราะพี่บอกว่าพี่ได้ยินมาว่าหัวกระไดไม่แห้งจริงหรือเปล่า
ขอโฟกัสเรื่องงานก่อนค่ะ
ไม่ตอบได้นะว่าจริงหรือไม่จริง
ไม่ตอบ
ไม่ตอบได้นะว่าจริงหรือไม่จริง
คือตอนนี้แบบคือกำลังจะปล่อยเพลงใหม่ก็เลยโฟกัสนิดนึงอ่า
เออ แต่ถ้าเราอะคิดดีไม่ได้เลย เออได้เลย
อยากรู้ว่าตอนนี้เป็นไงคะหัวใจตอนนี้มันแบบ
เออ
อ่า
เออมัน ฟูฟื้นฟูหรือยัง
ก็อยู่ในช่วงรักษาละกันนะคะก็แต่ว่าหมายถึงว่าก็รักตัวเองเนาะเราก็รู้สึกว่าแบบมันพอโฟกัสเรื่องตัวเองมากขึ้นมันก็เลยเหมือนแบบได้ได้เต็มที่กับตัวเองมากขึ้นนะคะใช่
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเขาบอกว่าการที่เราจะรักษาให้ได้หายไวๆมันต้องมีคนมาดาม
ต้องมีคนมาเออมีคนมาช่วยรักษา
เอามาคนมาช่วยคนมาช่วยคนมาช่วยเออ
ไม่เป็นไรค่ะ
เสียงหลงเลย
เราระบบฮิวตัวเองเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวหนูหนูฮิวตัวเองอยู่ค่ะตอนนี้เดี๋ยวไว้รอพร้อม
อ่า
แต่เราเราไม่ได้แบบว่าแบบกลัวหรืออะไรหรือเปล่า
ก่อน ไม่ค่ะไม่ <laughs> จริงๆไม่ได้ปิดกั้นค่ะแต่รู้สึกว่าแบบเหมือนเรายังโฟกัสในสิ่งที่เราทำอยู่ด้วยคือช่วงนี้พอคิดดีไม่ได้เลยมันเริ่มมาหนูก็รู้สึกว่าต้องหาอะไรทำแล้วเดี๋ยวคนจะลืมหนู
อ่า อ่า ไม่แต่ว่าเดี๋ยวมันจะวาเลนไทน์แล้วมันจะเหงาหรือเปล่า
เลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเบนไม่เคยที่จะต้องอยู่คนเดียว
อ๋อ
อ่า
ก็เราต้องฝึกการอยู่คนเดียวบ้างอะไรบ้าง
พอพอช่วง
สักเรื่องแรกสักเรื่อง
ไม่ไรหรอก
มันก็ต้องมีกันบ้างค่ะ
ไม่ไม่พอพอต้องมาอยู่คนเดียวช่วงแรกๆมันเป็นยังไงบ้าง
หนูว่ามันมันเป็นความเคว้งแหละ มันเป็นความเหงา แต่เราก็รู้สึกว่าแบบเมื่อเราตัดสินใจคุยกันแล้วว่าโอเคแบบ
อืม
position ตอนนี้เราควรจะแบบเหมือนกลับไปโฟกัสงานของตัวเอง คือคือมันเป็นการเลิกกันที่แบบคุยกันได้อะค่ะ คือเราตกลงกันว่าเราจะแบบแยกย้ายกันไปโฟกัสตัวเองมากขึ้น
อืม
มันก็เลยเหมือนจบลงด้วยดีค่ะ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรกัน
แต่ดูเบนมีความขอโทษนะเหมือนมีความสุขกับช่วงเวลาที่ที่นี้เนาะ
หนูมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นเพราะว่าเหมือนเหมือนก็พูดตรงๆว่าพอเราเราเริ่มแบบมีเพลงที่
อืม
mass ขึ้นหรือว่าแบบมีงานเข้ามาขึ้นหนูก็รู้สึกสนุกกับสิ่งที่หนูจะได้โฟกัสของตัวเองมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบมีความสุขที่จะได้ขึ้นร้องเพลงมีความสุขที่จะได้แบบทำอะไรที่ตัวเองแบบตั้งใจเยอะๆ
อืม
อย่างล่าสุดไปขึ้นงานมาก็แบบหลายคนบอกว่าอยากสิง
อะไร
ไม่
ขอโทษ
ไปขึ้นเวที ไปขึ้นเวทีโชว์มา
ไปออกอีเวนต์มา
อ่า
มีหลายคนบอกว่าอยากสิงร่างมาก
สยามมิวสิกเฟสอ่าก็เป็นงาน fest งานแรกในชีวิตของหนูเลยที่ได้ขึ้นค่ะ
เออ หลายคนบอกอยากสิงร่างเจ้มาก
ก็แยมก็จะมาบ้างเป็นบางเวลาอ่า
จริงหรือไม่คะที่คุณ ควักเงินทุกบาททุกสตางค์ของคุณในการแบบทำทุกโชว์ให้มันดูแบบว้าว
อลังการ
ค่ะก็
ไม่ทำไมเสียงไม่ไม่เหมือนตอนแรกๆเลยอะ
คือมันก็จะเป็น feel แบบมันเป็นคติประจำใจของหนูหนูก็รู้สึกว่าถ้าทำแล้วทำไม่ดีเนี่ยไม่ทำดีกว่าอ่า ถ้าแบบได้ขึ้นงาน fest ครั้งแรกในชีวิตอ่ะมันก็จะต้องแบบแดนเซอร์ต้องแบบดนตรีสดต้องแบบอะไรใดๆคือ
แล้วแดนเซอร์ที่คัดหน้าตาหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ <laughs> เป็นการคืนกำไรให้กับผู้ชมอ่าเพราะหลายๆคน
อ๋อนึกว่าคืนให้ตัวเอง
ไม่ไม่ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ก็นี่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 คือตั้ง standard แล้วนะเวทีต่อไปก็ไม่ได้แล้วนะเออ
คือจะบอกก่อนว่าแบบทุกครั้งที่เราแบบว่าไปโชว์เนาะจะมีการพูดถึง topic เรื่องแดนเซอร์ผู้ชายเสมออ่าเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราก็เปิดโอกาสให้หนุ่มหล่อมีเสน่ห์หลายๆคนมาเป็นแดนเซอร์ให้เราจริงๆมันเป็นเหมือน
เออ
special stage ค่ะตัวพี่แบบหลายๆคนเพื่อนๆพี่ๆที่แบบผู้อยากเต้นเพลงนี้อะไรเงี้ยก็แบบตกลงปรงใจจะมาทำโปรเจกต์นี้ด้วยกัน
เคยลงทุนกับการที่ต้องต้องเตรียมโชว์เองอะเคยสูงสุดเท่าไหร่บอกเป็นหลักก็ได้
เออ อืม
อุ้ย
ก็ก็
เอ้ย
หกหลักได้อยู่ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงเหรอหกหลัก
ใช่ค่ะเหมือนเหมือนพอแบบพอเราฟอร์มทีมใหญ่ๆอะเนาะมันก็จะแบบด้วยความที่แดนเซอร์เราเยอะคือหนูขนแดนเซอร์สิบคนไปตลอดเลยอะคือแบบรอบนี้งานนี้ก็มาแปดคนอะมาลดไปมาสองเออเรารู้สึกว่าเราอยากให้เกียรติงานละกันเอองานไหนที่แบบงานใหญ่งานจึ้งเราก็อยากจะขนทุกอย่างมาให้ทุกคนค่ะ
เออ อ่า ไม่ได้รู้สึกว่าการลงทุนอันนี้แบบเฮ้ยมันมากไปไหมหรืออะไร
สำหรับหนูหนูมองว่าการลงทุนค่ายเพลงในช่วงปีแรกๆมันเป็นการสร้าง image แหละเออมันเป็นการสร้าง branding ให้เราแข็งแรงขึ้นจริงๆแบบถ้าคนอยากจะดูโชว์เราแบบนี้ standard แบบนี้เขาก็ต้องเลือกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือน set standard ให้ตัวเองด้วยค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็คือตั้งใจทำงานเนาะ
อืมทำงานค่ะ
แล้วเพลงใหม่จะมาเมื่อไหร่
ยี่สิบธันวาคมนี้ค่ะ
ไม่ต้องรอนาน
หนูไม่ให้ทุกคนรอนานอยู่แล้ว
มันยังไงมันยังไงมันเป็นยังไง
จริงเหรอ
ชื่อเพลงว่า Christmas or Kiss Me หนูลอง
เพลงมันนะ
หนูร้องได้เลยตอนนี้เพราะหนู spoil ไปแล้วในงานสยามมิวสิก
อ่า
คริสต์มาสปีนี้จะแกะของขวัญหรือฉันก่อน Just bring it on จะ Christmas or kiss me คริสต์มาสปีนี้จะแกะของขวัญหรือฉันก่อน Just bring it on Merry Christmas and kiss me
แต่แต่มันติดตรงที่มันไม่มีคนแก่นี่แหละ เออ
แล้วเพลงไม่รู้จะแกะอะไรก่อนเลย
เออ
ต้องแกะ แกะฉันก่อนอยู่แล้ว
แกะไปแล้วเจออะไร
ความลับค่ะความลับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ